สวัสดีครับนะฮะวันนี้มาคุยกันในเรื่องการกู้หักกลบนะฮะ การกู้หักกลบของสลากออมสินนะฮะ ทีนี้มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะก็มีเพื่อนๆ อยากรู้นะฮะก็อยากให้ผมเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะผมก็โอเคได้เลยนะฮะทีนี้ก็มาเล่าให้ฟังเรื่องการกู้สลากออมสินในเรื่องการกู้หักกลบก่อนนะตัวส่วนตัวเรื่องกู้อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่อยๆไปนะฮะ อ่ะทีนี้การกู้หักกลบสลากออมสินเนี่ยมันต่างจากอย่างอื่นยังไงนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากมันก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันมีข้อดีกว่าตรงไหนเรามามาดูกันเนาะ เอ่อ เอ๊ะเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเรื่องการกู้วิธีการกู้หักกลบทำยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปบอกในเรื่องของข้อดีข้อแตกต่างอะไรแบบนี้เนาะการกู้หักกลบสลากออมสินนะสิ่งที่ต้องเตรียมไปนั่นก็คือหนึ่งสมุดบัญชีสลากออมสินนะสมุดบัญชีสลากออมสินสองใบอย่างนี้ฮะ ใบเล็กๆขาวๆนะ ใบนี้ต้องเตรียมไปนะฮะบัตรประชาชนนะแค่นั้น นะเพื่อเป็นการกู้หักกลบ สลากออมสินที่เราเราไปกู้ไว้นะที่เราไปกู้ไว้ อ่ะ ตลอดแล้วผมอ่ะกล้องย้ายไปย้ายมา <laughs> อ่ะนะสิ่งที่ต้องเตรียมนะแค่นี้แล้วก็ตัวสลากที่เรากู้เนี่ยไม่ต้องหาอะไรไปนะเรามีแค่สมุดกับตัวใบ สีขาวเล็กๆนะเอาไปหาเจ้าหน้าที่นะเสร็จแล้วก็ยื่นบอกเขาว่าขอกู้หักกลบแค่นั้นแหละฮะเขาก็จะทำให้นะฮะทีนี้เงื่อนไขมีอยู่ว่านะต้องมีเวลากู้ไปแล้วเนี่ยมีอายุสัญญาไปแล้วเนี่ยสามเดือนนะฮะ มีอายุสัญญาเนี่ยสามเดือนไปแล้วถึงจะกู้หักกลบได้นะ ทีนี้ก็เลยเลยเข้าไปดูว่ามันมีเงื่อนไขอยู่แค่นั้นนะเลยเข้าไปดูเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นก็คือ อ่าอะไรนะ เอ่อ สามเดือนไปแล้วแล้วก็กู้หักกลบได้เลยและทีนี้เลยเข้าไปอีกนั่นก็คือ เหตุใดเราจึงจะไปกู้หักกลบนะมีอยู่สองสาเหตุหลักๆนะฮะสาเหตุแรกนั่นก็คือ อายุสัญญาครบหนึ่งปีแล้วนะอายุสัญญาเนี่ยครบหนึ่งปีแล้วแล้วเรายังผ่อนชำระไม่หมด นะเรายังผ่อนชำระไม่หมดเมื่อเรายังผ่อนชำระไม่หมดเราก็ไปขอต่อสัญญาใหม่ด้วยการกู้หักกลบสัญญาเดิมทั้งหมดนะฮะอย่างเช่นเราติดค้างเขาอยู่นะยังค้างสภาพหนี้อยู่อีก สามพัน นะเขาก็จะเคลียร์ตรงนั้นให้นะเสร็จแล้วก็ กู้หักกลบออกมานะเป็นการเดินสัญญาใหม่ในอัตราเดิมที่เหลือหนี้อยู่นะเหลือหนี้อยู่เท่าไหร่ สามพัน เขาก็จะเคลียร์ให้แค่ กู้ให้แค่นั้นนะ ส่วนว่าเราต้องการเงินเพิ่มไหมอยู่ที่เราแล้วอันนั้นถ้าต้องการเงินเพิ่มนี่เราก็ไม่ไม่พูดถึงนะเพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคลไป เนาะ เมื่อกี้นี้นะครบสัญญาแล้วหนึ่งปีแต่ยังกู้ไม่หมดเอ้ยยังผ่อนผ่อนไม่หมดนะเราก็ไปกู้หักกลบตรงนั้นไป นะเพื่อต่อสัญญาใหม่อันนี้จริงๆแล้วจะเรียกว่าเป็นการต่อสัญญามากกว่านะเป็นการต่อสัญญามากกว่า ทีนี้พอ อันที่สองนะอันที่สองนั่นก็คือการที่เราไปกู้หักกลบตรงๆนะสัญญายังไม่ครบหนึ่งปีนะเสร็จแล้วเราผ่อนส่งไปแล้วเนี่ย หกพัน บาทนะยังค้างเขาอยู่ สี่พัน บาทนะแต่เราจำเป็นต้องใช้เงิน ห้าพัน บาท นะในการที่เราจะดำรงชีพในการที่เราจะ รักษาสภาพคล่องหรืออะไรก็แล้วแต่ของตัวเองนะดังนั้นเราจึงไปที่ธนาคารพร้อมกับสิ่ง สิ่งนี้เนาะเสร็จแล้วก็บอกขอกู้หักกลบธนาคารเขาก็จะคิดเงินให้นะในส่วนที่เราจ่ายไปแล้วนั่นก็คือ หกพัน นะ หกพัน บาทเขาก็จะเอาเงิน หกพัน บาทเนี่ยให้เรานะเป็นการกู้ใหม่ในอัตราแค่ หกพัน บาท เท่านั้นนะส่วนที่ติดค้างอะไรกันนี่เขาก็เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์หน้าเสื่อใหม่หมดเลยนะแต่ใช้ตัวสลากใบเดิมนะฮะตัวสลากใบเดิมอัตราที่ใช้อยู่ค้ำประกันสมมุติว่าเราใช้ค้ำประกันไป หนึ่งหมื่น บาทนะเขาก็จะใช้ตัวสลากอันนั้นนะเป็นตัวที่จะค้ำประกันส่วนเงินที่ที่เหลืออยู่ไม่ต้องกลัวฮะเพราะว่ามันอยู่ในตัวสลากตัวนั้นเป็นตัวที่ค้ำประกันอยู่แล้วเราจึงไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะสูญเสียตรงนั้นไปนะเราได้ หกพัน บาทออกมาใช้ชีวิตต่อเพื่อบำรุงสภาพคล่องอะไรของเราก็แล้วแต่นะนั่นคือการกู้เอ่อกู้กลบนะกู้กลบ ส่วนคิดดอกเบี้ยอะไรยังไง คิดดอกเบี้ยเท่าเดิมนะอัตราดอกเบี้ยของสลากออมสินเนี่ย มีไม่เท่ากันนะไม่เท่ากันบางท่านบอกว่าเอ้ยฉันไปกู้มาแล้วมันทำไมคิดดอกเบี้ยสามกว่าทำไมคิดดอกเบี้ยสี่กว่ามีคนมาบอกผมอยู่บ่อยนะว่าเออทำไมมันมันสูงทำไมมันต่ำนะอัตราดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับรุ่นของสลากนะสามปีห้าปีสองปีนะมันต่างกันแล้วก็รุ่นที่เขาออกมาเนี่ยมันต่างกันนะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับ อัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งชาติด้วยนะที่เขากำกับออกมามันจึงทำให้ขึ้นขึ้นลงลงได้บ้างนะแต่มันจะเป็น เป็นเท่านั้นนะฮะไม่ไม่มีการไปขึ้นระหว่างทางนะมีแต่ความแตกต่างของรุ่นสลากเท่านั้นนะแล้วก็ดอกเบี้ยของสลากออมสินเนี่ยเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะฮะ ลดต้นลดดอกไม่ได้เป็น flat rate เหมือน personal loan ต่างๆดังนั้นมันจึงมีความแตกต่างจากเงินกู้ personal loan ที่เราใช้กันอยู่นะถ้าเป็น personal loan สมมุติว่าเราไปกู้ personal loan มา ห้าหมื่น เสร็จแล้วเรามันต้องส่งสัญญาหกปี นะหกปีเสร็จแล้วแล้วเป็นดอกเบี้ย flat rate นะหกปีเสร็จแล้วเราจ่ายไปแล้วสองปีแล้วเราเดือดร้อนเราอยากจะใช้เงินแค่หมื่นหนึ่งเราจ่ายไปแล้ว เสร็จแล้วเราไปขอบอกว่าเราขอกู้หักกลบได้ไหมมีการเปลี่ยนสัญญาไม่ได้นะเราต้องจ่ายไปจนครบนะแล้วจ่ายสองปี ปิดก่อนก็ไม่ได้นะไม่เหมือนสลากออมสินตัวสลากออมสินเนี่ยสอง หนึ่งปีเนี่ยคุณมีปัญญาปิดก่อนคุณก็ปิดไปเลยเขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วดอกเบี้ยมันเป็นลดต้นลดดอกอยู่แล้วดังนั้นมันจึงแตกต่างระหว่างกู้สลากออมสินมาใช้กับกู้ personal loan ต่างๆนะ มีข้อไปคล้ายกันนิดนึงนะเหมือนกับ กู้นอกระบบนะพวกหมวกกันน็อกหรืออะไรเนี่ย ก็มีนะถ้าใครที่สามารถเดินบัญชีได้แล้วคุยกับเขาได้เนี่ยเขาก็ให้กู้หักกลบนะฮะกู้เอ่อกู้ไป หนึ่งหมื่น บาทจ่ายไปแล้ว เจ็ดพัน นะอยากจะต่ออีกก็ทำได้เลยนะอันนั้นก็เป็นข้อดีของสลากออมสินนะกู้หักกลบไม่ยากนะคุณเพื่อนๆที่ถามมานะผม ก็มาเล่าให้ฟังว่าการกู้หักกลบทำง่ายๆไม่ยากแค่นี้เองนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าเป็นการแค่เสริมสภาพคล่องตัวเองเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะก็ทำได้เลยนะส่วนใครที่มีการกู้สลากออมสินเป็นการเก็บออมแบบพิเศษที่ผมทำนะเพื่อสร้างเงินล้านบาทแรกให้ตัวเองเนี่ยนะในหนึ่งปีอะไรเงี้ยนะคุณต้องคิดนิดนึงนะว่าการที่จะไปกู้หักกลบเนี่ยมีกี่สัญญากี่ใบแล้วก็ ทำอย่างไรได้บ้างซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะอยู่ นะแต่มันไม่ได้ยากถ้าอยากจะรู้เนี่ยก็เข้ามาคุยกันได้เรื่อยๆหรือว่า เข้าไปติดตามในกลุ่มนะฮะในกลุ่มของ Facebook มีนะตอนนี้ผมกำลังสร้างกลุ่มอยู่ถ้ากลุ่มสำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะว่าเข้าไปที่ไหนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะวันนี้ขอบคุณนะฮะที่อุตส่าห์ฟังจนจบแล้วก็ผมเอาเรื่องของการกู้สลากออมสินกู้หักกลบเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอธิบายง่ายๆนะฮะว่ามันไม่ได้ยากนะ ย้ำอีกทีก็ได้เอาแบบสั้นสุดนั่นก็คือทำสัญญามา หนึ่งหมื่น นะกู้มา หนึ่งหมื่น ทำสัญญาไปหนึ่งปีจ่ายไปแล้วเจ็ดเดือน นะเจ็ดเดือนหกเดือนก็แล้วแต่พอจ่ายไปแล้วหกเดือนปุ๊บ แล้วเงินต้องการจะใช้เงินอีก ห้าพัน เราก็แค่ไปขอกู้หักกลบทั้งหมดออกมาเสร็จแล้วกู้แค่ ห้าพัน เพื่อเป็นการลด ดอกเบี้ยของตัวเองแล้วก็ไม่อยากเป็นหนี้เยอะเราไม่จำเป็นต้องไปกู้เต็มหมื่นนะเราแค่กู้หักกลบในส่วนที่เหลือเราจ่ายไปเท่าไหร่เราก็กู้ออกมาเท่านั้นทำได้แค่นั้นเองฮะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนอะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะฮะ ยังไงก็ ลองเข้ามาดูเรื่อยๆนะผู้ถ้าสงสัยก็เข้ามาฟังเรื่อยๆเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคลิปอื่นๆไปเรื่อยๆแหละนะถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำให้เรื่อยๆนะและส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหนึ่งปีหรือว่าเปลี่ยนแปลงสองปีอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าใช้ชีวิตมานานทำงานเงินเดือนมาตั้งนานแล้วยังไม่มีเงินเก็บสักแสนหนึ่งสักหมื่นหนึ่งหรือว่าไม่มีเงินเก็บเลย ลองเอาวิธีนี้หรือว่าลองคิดในเรื่องนี้ลองติดตามช่องนี้ดูนะคุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้จากคนที่ไม่มีอะไรทำงานมาสิบปีแล้วยังไม่มีเงินเก็บสักแสนหนึ่งหรือสักหมื่นหนึ่งนะลองเอาวิธีนี้ไปดูหรือว่าลองเข้ามาดูในช่องนี้นะมาพูดคุยมานั่งฟังผมดูนะผมก็แค่เอาประสบการณ์เพียวๆนะมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็ช่องผมจะไม่ได้เป็นช่องที่คิดว่าสอนให้โลภรวยแต่เงินอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แนะนำให้ดูช่องอื่นไปเลยนะเพราะว่าดูช่องนี้แล้วคุณก็อาจจะไม่เข้าใจ เนาะแล้วต่างๆนานาประสบการณ์ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะพูดได้ตรงตัวนะเพราะคุณอาจจะอารมณ์เสียเอามากๆก็เป็นได้นะอ่ะขอบคุณมากนะที่ติดตามนะแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยมาดูในคลิปอื่นๆในเรื่องของการกู้สลาก ในเรื่องของการเก็บออมสลากออมสินการพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้มีหนึ่งล้านบาทแล้วที่เหลือคุณจะไปทำอะไรยังไงคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงนั่นเรื่องของคุณแล้วฮะเพราะตอนนี้ผมมีความคิดมีความมุ่งมั่นแค่ว่าอยากจะ แบ่งปันให้ทุกคนนะที่ได้ฟังเนี่ยและเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้จากที่อยู่หลักพันหลักหมื่นหรือหลักร้อยเนี่ยขึ้นไปอยู่หลักล้านนะทีนี้หลักล้านไปแล้วเนี่ยก็แล้วแต่คุณเลยคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองยังไงคุณอยากจะทำธุรกิจคุณอยากจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณนะแต่จากหลักร้อยไปสู่หลักล้านเนี่ย ผมมั่นใจแล้วผมอยากจะแบ่งปันเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะที่ดีมากๆหนังสือก็ไม่มีสอนโรงเรียนก็ไม่มีสอนนะแล้วก็การสอนก็ไม่ได้เป็นการสอนที่แบบโอ้วิชาการเยอะแยะนะเป็นเรื่องของจิตวิทยาและความคิดเท่านั้นนะ โอเคขอบคุณนะอย่าลืมนะกด subscribe ติดตามนะกดกระดิ่งแล้วก็ถ้ามันดีก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะถ้าเกิดมันดีมากก็ส่งแชร์แชร์ให้คุณเพื่อนๆของคุณได้ฟังหรือคนที่คุณรักได้ดูด้วยนะเผื่อมันได้ไป สะกิดกระตุ้นเตือนความคิดอะไรบางอย่างเพราะบางคำพูดมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับเขานะที่ได้ฟังก็เป็นได้นะขอบคุณนะขอบคุณ